คนก็มาย้อน สาธุนะสาธุนะ ผู้โสมีจีนายมียามีน้ำเฮากาสาตากาไลสังปรมีมาไลแสนกำพาตั้งเสียงตั้งลงในเจ็บผีเจ็บสางเจ็บสัตว์เจมคนเวนยาสัตวานจักจักจาวาลาเงินปนันอ่อนนี่เห็น จริงๆแค่ตอบเป็นหูจันตายมาเกิดได้ หูจันเท่า เนี่ยนะ ตั้งเสียงตั้ง ตะกำลอยตาน้อมาเจียวหือน้อเจียวหือสาธุสาธุเจียวหือมาได้ ผู้โสมีที่นายมันตอบ เฮากาสาตากาไลสร้างปรมีมาไลแสนกำปาตั้งเสียงตั้งลงในเจมพิษเจ้ามหินทุสานะ มีสองหวยอันนั้นน่ะมหินสังน้ำ นั่นเป็นทางแดงจ้างห้างเป็นเลือดลิงอย่างเตี้ยเนาะ ก็หุ่มหุ่มจมจมสาธุอนุโมทนาไลฮับผู้สู่พอดีเพ่งเพ่งกันสิงสิงสักกรรมเลยตาโน สาธุสาธุสาธุผู้โสมีตีนายมีอย่ามีน้ำเมากาสาตากาได้สร้างปรมีมาหลายแสนกำพาตั้งเสียงตั้งลงในเจมผีเจมสางเจมสัตว์เจมคนเวนยาสัตวาในสัจจาวาลาอานันตา ตาตั้งเสียงแค้นต่อหุ่มหุ่มจมจมสาธุอนุโมทนาได้ฮับผู้สู่พรดีเพ่งเพ่งกันเจ็บตั้งพ้นถึงก็เฮงนะ อ๋อ สาธุสาธุสาธุย่าเย่าคาเป้เย่าคาแคมเย่า คาอ่องเย่าคาแม่เจ้า อาลาแม่ตาลาแม่สังขาแม่ตาหน้าแม่ อ๋อน่าอ๋อรู้จักกันเลย เชื่อมันกันถึงแล้วเนาะอยู่ดีกินหวานวะเอาเราจมมาน่ะเอาเชื่อมายากันเนาะติดกันดิจมอ่ะ เออจมมันยำกันยากันชัดเจนน่ะ ฮะ เป็นสติหลง อ่าช่วยกันมันเข้มๆน่ะเออ กำเลยตาเนาะสาธุจ